ถ้าใครชอบก็จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ถ้าใครไม่ชอบก็จะบอกเหม็นมาก เราทานทุเรียนเราก็จะบอกหอมมาก สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำน้ำปั่นนะคะ จะทำทุเรียนปั่นนะคะ พอดีซื้อทุเรียนมา ก็เลยจะลองทำปั่นดูนะคะ ว่าอร่อยไหม เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ปั่นกันเลย จะใส่ ทุเรียนลงไปพูหนึ่งนะคะ เกลือนะคะ ใส่เกลือชมพู ปลายช้อนพอค่ะ เดี๋ยวเค็ม ใส่นมนะคะ ใส่นมพิตาชิโอ ใส่นมไปสัก 40 ml พอค่ะ ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อย ปั่นเลยนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะทุเรียนปั่น ก่อนเทเราใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึงนะคะ เททุเรียนปั่นลงไปเลยจ้า ถ้าใครชอบก็จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ถ้าใครไม่ชอบก็จะบอกเหม็นมาก เราทานทุเรียนเราก็จะบอกหอมมาก ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะละลายหมดก่อน กลิ่นหอมมาก นัวมาก รสชาตินัวหอมละมุนมากค่ะ อร่อย ถ้าคนชอบนี่แบบ จะแบบถูกใจมาก แต่ถ้าใครไม่ชอบทุเรียนก็จะ อีกแบบหนึ่งนะคะ สุดๆ มันจะทานทีเดียวไม่ได้เพราะว่าแบบเป็นน้ำปั่น มันจะขึ้นสมอง ต้องค่อยๆทานไปนะคะ อร่อยมาก อร่อยค่ะอร่อยสูตรนี้อร่อยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ